ฮะ
หมายความว่าไง
มันกล้ายังไม่โตยังสั้นอยู่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็มาอยู่กับย่าอาชิกกอกนะคะ ทำเมนูนี้นะคะ ค่ะขาดไม่ได้ก็คือ ผงนัวพี่น้องเอ่ย แล้วก็ ปลาน้ำปลาร้า นะคะจะตำแตงนะคะ คนไข้ต้องกินตำแตงนะคะ มันจะได้สว่างวะสว่างวะ มะเขือเคือห้าเหมือนเราแบบป้าแถวบ้าน
อันนี้ตู้นะ
ตู้บ่ ตู้แซ่หรือตู้นี้
ตู้น้ำแข็ง
ตำแตง แกงเฮ็ดบ่ ตำแตงต้มหน่อไม้
แม่คำใสดูลายไว้เด้อ
แกงเห็ดเพนเลยเห็ดละโงกบ่ได้มาเมื่อวานนี้บ่ ฮะ ยายาว่าขอมาฝาก ยายว่าพี่น้องพี่น้องมาฝากสันดอก แล้วละบ่ เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
ของอันนั้นก็มีแมนเขาเอ็ดละบ่ คะแนนไม่มีวิทย์ได้ล่ะ
บ่
เริ่มจะเอาให้มันวิทย์ได้เลย
อ่า ใส่เกลือสักหน่อยพี่น้องจาง
แกงเฮ็ดอันที่กิโลละห้าร้อยเขาฝากมาเฮือน่ะแล้ว
บ่เออ ตามแจ้งมามา กินข้าว เออ เข้มเข้มพี่น้อง เอาพลมาเสิร์ฟอันนี้ เพิ่มเพิ่ม ใส่มะนาว ตำแตง เข้มจอย ใส่เกลือเยอะไป ให้มันมีรสเปรี้ยวหน่อยนะคะ อืม ได้การแล้วบัดนี้
โอ้ช่วงดังแล้วมัน
มาค่ะ แบ่งเอา แบ่งกินเอา
ลุงนี่จะมีปั้นกินหรือกินยาบ่
ว่าลุงอะไร จะดูสิเลยอยู่พ้นน้ำเดียวคน
ลุงน่ะอยู่นี่
อยู่นี่บ่
อยู่ห้องน้อยนี่ ป้าอยู่คุณผู้เดียวเห็นเห็นแล้วไม่ย้างไปตอนค่อยมาได้
บ่
เราว่านอนอยู่ห้องมันละอืม
เอ๊ะแล้วเอฟเรานอนบ่
ย่า
ด้วยน่ากินมาก
อืมโอนมากิน
ไม่กินกินหมูจ้างคือไร
ที่ใส่กันมากนะอืม อืม มามาค่ะ เอฟ ซี
ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
กินข้าวด้วยกันจ้า เอิ้นหาทุกคนแต่ไม่มีใครมา ลุงก็เข้าไปนอนแล้ว ตื่นไปอาบน้ำแล้วก็มานอนอีก
อืม ยังไม่สว่างนะ
เรายังไม่สร้าง จะเป็นอะไรตำแตงเหรอ
แซ่บอยู่
แตงลาย
อืม แซ่บอยู่
อืม
อืมปลาเป็นกินยังไงเนาะ
เข้ม
ฉันไม่เฮาบอกว่าเราหลายสุดอยู่วะ
อะไร
อืม
อะไรอันเข้ม
บอก
อืม อะไรสแกงน้ำไม้บ้างเป็นยัง ถ้าไปบ้างถึงจะประดาอะไร เรื่อง
เล่าไอ้โฟจ้ะ
อย่างไร
ยังเข้าฟิล์มก่อน
หืม
ยังเข้าฟิล์ม ก็คิดถึงเสือเหมือนกัน
ถ้าไปอีกช่องหนึ่งช่องนั้นก็คิดถึงเนาะ
สวัสดีค่ะดูแม่พีกินข้าวนะคะยังไม่อร่อยเลยเนี่ย เงียบเงียบเงียบ
มาอร่อย แตงเลยมาใช่ไหมมา
ตำแตงลาย
ของเป็นอะไร
เจ้าว่าได้อยู่นะยาหันนั้นมันแบบได้อยู่
ได้ ได้บอง
ไม่บอกหยิบให้ก็ได้
ไม่เป็นไร
เจียวบอง
เฮ้ยแค่ทำให้ไม่โอ้โห โอ้ทำกินก็ได้
ทำนี้ภาพไม่สวย
มันแบบเหมือนลุงอะขาดเจียวแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้ มันจิ้มเจียว
เหมือนลุงขาดเจียวข้าวโป่งนั่นแหละ
อืม เออเราวันเจียวมันแข็งนะเราประดามันอ่ะ
อืมเจียวมันแข็งแล้ว แต่มันแข็งพอเลยได้บัดเนี้ย
แกไปเก็บเอาเด้ไปเก็บเอาแถวหลังบ้านน่ะเขาบอกมี
แข็งๆตัวน้อยๆนะมาไปเอ้ย
เขานั่นแหละ
เพราะว่าค่อยตาก
หลังบ้านเฮาจะได้อยู่บ่
นี่ ค่อยไปตากผ้าแล้วค่อยเห็นที่ตัวหนึงค่อยร้อนอ่ะ
มันเปลี่ยนไปเลย
ตัวปลอมๆนะ
ฤดูกินดอกไม้ใช่ไหมย่า
ตัวป้อมๆนะบ่
อืมแข็งๆปลอมนะ
อืม เพราะว่าเฮาอยู่ในป่าเนาะ มันก็เลยมีแมงแคง
ไปลองจิ้มดูดิ อืมหอมมันแข็ง
อืม มันย่ามันแก้มมันแคงเลยเนาะ
อืม นะ เดี๋ยว ไม่พักก็มากินกัน
เขาแม่เขาไปบอกในช่องเลยมากินข้าว
มา
อืม
แต่แกยังไม่เจ็บนะ เจ็บ
คนคนคนเขาเรียกอะไรคนท่าแดด
นะ อ๋อ อืม
แดดแดดหรือแดด
ท้าจริงๆนะ
แดดหรือแดด
ท้าแดด ท้าแดด
ท่าแดด
ดู มกไม่คือเดียวได้
อืม
เนาะ
เขาน่ะเขาไม่ได้
ไม่จะทำเขาไม่เกี่ยวเหมือนเราหรอก
เขาไม่ได้ตำคือเฮา
อืมเขาไม่ตำ
เขาเอ็นน้ำเอ็นนางน่ะก็เอามาคลุกซื่อ ก็เห็นป้องหมดเลยนะ
อืม
คือเขาอ่ะเขาไม่ได้ตำน้ำมันคือเฮาแล้วเห็นปะ
อืม เออยังไง เงาะรู้ไหมเอามาเบิ่งอ๋อนี่คือเฮา
เอาแล้วก็เสื้อหมูเขาน่ะ
เขาเขาล่นเขาล่นแล้วก็เอามกเลย
อืมเขาคลุกอ่ะ
โมคนไทยก็แบบนี้
อ๋อแต่ว่าหมกค่อยบ้านค่อยประตามจะแหลก
มันกินมาเลยวะ
อืม
จะขึ้นนั่นเลยทำไมทำไมแบบนี้นะ
ผักเน่า หมู
อืมถ้ามันจะอืมแล้วขึ้นพักไปอีกอย่างนึงที่นี่นะเบอร์
สะเง่งบ่ ผักสะเง่งบ่
คำหา อืมแม่ไปทำงานยา
ผักเลยจ้ะ
จะองค์เหรอใช่ไหม
มันพัน
ชะอมก็ใช่อยู่ชะอมไม่ใช่จ้ะ มันจะกินถ้าแม่งแม่งเป็นแบบนี้ใส่เข้า ชิมคำที่สามจะรู้ว่าอะไรเลย
อันนี้ข้าวข้าวที่ครัวไม่ใช่ข้าวดาด้าเลย
ไม่จะเข้าเข้าในครัวแล้วนะเข้าจะได้จุดนั้น
อืม
เย็นหมดแล้วข้าวแกนะแกนึ่งตั้งแต่แกตื่น
เนี่ยมันยังแกอันทาส่งสื่อมันไง
โอ้มากินข้าว
มาปูมากำลังช็อก
นะ กำลังซุก
ไปกินที่เมืองเลยไม่ไปเราไกลไป
ขี้เกียจมามาขี้เกียจเมารถใช่ไหม
อืม
อืม
กินก่อนจ้าเนี่ย
ไม่มีเงินเติมน้ำมัน
มีเงินเติมน้ำมันไปปุ๊เอ้ย เสือก็ไปสุรินทร์แล้วปุ๊จะไปเลย
สวจะทำไงเดี๋ยว
อืม
มามากินข้าวลุงพันธุ์
ลุงพานกินข้าว
ดูกินดอกไม้
วันนี้ เรามีกิจกรรมอะไรไหม
มี
อะไร
ข้างบนไม่ยากไม่ตัดยากไม่ยาก
อืม
หืม
ตรงข้างบนเนี่ย
ง่าย คำเพลง
โอ้อำแพงกับทาใส่ทิ้งทำกัน
อืม เราจึงทำ
ใส่ทิ้งทำตื่นหมดแล้ว
แต่ลุงบอกว่าค่อยบอกว่าลุงวันนี้นะเจ้าไม่ต้องทำอะไรเจ้าพักผ่อน แกบอกว่าโอ๊ยทำไม่ไหวแล้ววินอยู่
อืม
พักผ่อนพักผ่อนแกก็บอกบอกให้เรานี่ก็พักผ่อนเหมือนแก <laughs> อืมแกบอกพักผ่อนพักผ่อนแกก็บอกอย่างเงี้ย
ไม่แน่อาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้
อืมเพราะว่าแกน่ะไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าถ้าเราทำแล้วแกจะทนไม่ไหว
อืมแกจะลุกมาเดิน
ถ้าเราทำแล้วแกจะทนไม่ได้นะ
อืม
อยากทำเองอะ
อืมได้
ถ้าเราพักก็คือโอเคไม่มีใครทำอะไรอะฉันแบบหลับได้สบาย
เราก็โง่อะลุงนอนแล้วก็นอน
อืม แล้วลุงบอกว่าวันนี้พักพักพักแกบอก
อืม
ก่อนจะเดินไป
ดีได้ถ้าเขาเฮ็ดน่ะอีดีได้อันนั้นเราก็ยังไม่เขาเจอเราก็ไปล่ะ จักค่ะเพิ่ง
ค่อยไม่ใส่น้ำตาลมันก็เลยไม่อร่อย ก็
อร่อยอยู่
อืม
ย่าตำแตงไม่ไม่ใส่เปรี้ยวใช่ไหม
อืม
เพราะเปรี้ยวมันเกิดเหตุเลย
ใช่
ใช่ไหม
คือว่าเม็ดมันส้มก็เลยไม่ใส่ อืม ก็แอนมา
อืม มาแอนกินข้าว นะ
มามา
โอ้จอดทางขวางทางเลยเนี่ย
แสดงว่าต้มนั้นเราหมดใช่ไหม
ยัง
น้องลองกินเลย
ต้มอะไร หึ
แต่มาตอนเช้าไม่กินเลย
น้องๆเหรอ
อืมความหมดเลย
หมาเหรอ
มากินข้าวกินข้าว
ได้ไหม
อืม
โอ้
เออก็เอาไว้สูงอยู่ได้
แซ่บได้
กล้องใครเนาะสวยจัง
บัดเป้เนาะเหรอเนาะ เอาไว้สูงอยู่ได้บัดเป้
สวยสวย
ไม่รู้ว่ามันปีนได้ยังไง
มา
อืม
เพราะว่าให้เอาลงถังเขาบอก
ต้มมันบ่
อืมเอาลงถังมันก็
ค่อยว่าจะเอาลงเลยค่อยลืมอยู่
ลุงพันธุ์เมื่อ
แต่
ช้า
คืนในต้มนั้นยังหลายอยู่บ่
คุณพามากินข้าวก่อนเมื่อคืน
ตอนเจ้าตักนะต้มอยู่หม้อนะค่อยเขาเจ้าตักน้ำหลังอะ
ต้มยังไง
แต่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
บ่หลาย
เหลือน้อยนึงแม่นบ่
เลียเลียก้น
เออไม่เป็นไร
อืม มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เหลือแค่ก้น
อัน เออ
อืม
อืมที่ถามนะเพราะว่าเสียดายกลัวว่าน้องเขากินหมด
ให้ให้
<laughs>
หม้อคว่ำ
น้องจ้อนะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันอยู่ในถัง มันอยู่ในถังแล้วทีนี้ล่ะ มันก็เลยเน่ายากก็เลยคว่ำถัง มันแห้งแล้วค่อยเอานะเอาครีมนะมาครีมเอา มันเหม็นเลยนะอันแอนค่อยก็เลยเอ็แบบนั้น แต่เขาว่ามันแห้งก่อนค่อยขีบขีบขีบใส่ถุง
มากินข้าวได้เลยเด้อ
ไม่ต้องใส่ถังหรอกต่อไปนี้นะ
โอ้ย
อ้าว
อ้าว
มันหนักกระเป๋าเจ้าอะไรโรงพยาบาล
โอ้ย โอ้ย
เท่าแล้วก็จะแม่นย่างเบิ่งเนาะ
มาดำมากินข้าวนะ
เบิ่งขากล้องเอียงใช่เอียงขวาอยู่
ฮะ เออนั่นแหละไม่ต้องใส่ถังสังนะค่อยโก้ไว้แบบนี้นะ
มามา
มันมันอันนี้มันน้ำขัง
มากินข้าว
มันน้ำขังนะนะก็เลยบอกว่าไม่ต้องใส่ต่อไปนี้นะถังนะไม่ต้องใส่ มันไม่มีฝา
มันเป็นขึ้นหรือขึ้นขี้หมูบอกขึ้นไปเลย
เออใส่แต่เดียวนั่นแหละควรอ่ะ
ไม่มาดำไม่กินข้าวไหม
เอาไหมกินแล้วผม
มาแม่
ก็กินแล้วป่ะ
กินแล้ว
ยังกะล่ำอยู่บ่ดำ
ก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คาร่ำแน่มีคาร่ำแน่ล่ะเพราะว่ามัน
บ่
ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
มันแผลมัน แผลข้างในมันติดอยู่มันกิน
สวัสดีค่ะ
อืม
เออให้น้องจะคลำไปก่อน
มันเดี๋ยวเขาเกิดมันหนาวมาพอได้ตัดขาพวกนี้นะ
แม่พวกเก่าเด้อ
มีได้กดแล้ว
พวกนั้นมันไม่ได้ทางไปนะ
เอายังไม่ได้เอาเหล็กออก
เอาออกแล้ว
เอาแล้ว
มันจะไปแล้วไม่ได้ไปเด้อเฮ้ย
โอ้ฝนจะมาอีกแล้วเนี่ย
อืมสงสัย
แปดโมงครึ่งแล้ว
มืดมาแล้ว
แปดโมงครึ่งแล้วบ่
มืดมาแล้วเด้อ
โอ้ของกินทำไหนเด้อ
มามาเพื่อน
แต่ก็เวลาพอดีเลยตัวนี้
มา แม่
อ่ะสิบของใครในสิบห้าแล้ว
ค่อยโอ้สิบห้าเลยเนาะค่ะสำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แม่ของเธอนะ